สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวนี้นะครับเป็นมู่เล่นะครับ มู่เล่สปายนะครับจำปาหกพันนะครับขนาดยี่สิบมิลนะครับจำปายี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้เราเอามาใช้กับ ตัว เอามาต่อแปลงดัดแปลงใส่ตัวนี้สำหรับใส่ตัวไอ้เกียร์ฝากสามทางนะครับ เกียร์ฝากสามทางตัวนี้นะครับ เกียร์ฝากสามทาง นี่ครับ เกียร์ฝากสามทางแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ดูนะครับ <coughs> เกียร์ฝากสามทางตัวนี้เราใช้สำหรับ ใส่มอเตอร์ไซค์นะครับเสียบมอเตอร์ไซค์ พวก ร้อยยี่สิบห้าอะไรพวกนี้ที่เป็นเฟืองเข้ายี่สิบมิลนะครับ จำปายี่สิบมิล นะครับ จำปาคือตัวนี้นะครับจำปายี่สิบมิลที่ใส่สเตอร์นะครับเสียบเข้าไปในนี้ นะครับมันตัวเดียวกันนะครับกับอันนี้นะครับ แต่ถ้าท่านเอาไอ้ตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเอาไปใส่สเตอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าร่องสเตอร์มันเล็กนะครับตัวนี้มันใหญ่นะครับร่องเนี้ยมันจะใหญ่ร่องสปายใหญ่แต่สเตอร์มันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปใส่ต้องเจียเจียร่องหน่อยนะครับแบบนี้ ตรงนี้เราเอามาให้ดูนะครับเราจะใส่ ให้ดูว่าใส่ยังไง นะครับ คือ concept ลูกค้าต้องการหมุนด้านนี้ด้านนี้เอาไปฉุดปั๊มและด้านนี้เอาไปหมุนอย่างอื่นอีกนะครับไปหมุนตัดหญ้านะครับ เช่นเอาไปคว่ำ แต่ไม่แนะนำนะครับอันนี้คือสำหรับเครื่องเล็กได้นะครับรอบช้านะครับ รอบใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะเฟืองมันเล็ก คนจะเอาไปใส่เครื่องตัดหญ้าเนี่ย เราไม่แนะนำนะครับแต่มีคนทำ แต่ถ้าทำแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับเราใส่สายพานนะครับ ถ้าจะไปฉุดเครื่องตัดหญ้าต้องใส่สายพานด้วยเพราะว่าไม่งั้น ถ้าเฟืองเปล่าๆไม่มีสายพานหรือไม่มีคลาสไม่มีฟรีนะครับมันจะพังนะครับไปเชชนตอชน ชนตอชนดินอะไรนะครับมันจะพังนี่นะครับตัวนี้สำหรับชุดนี้ก็จะมีสองตัวนี้นะครับ หนึ่งชุดนะครับมีมู่เล่ ร่อง B นะครับร่อง B สามนิ้วนะครับ แล้วก็สปายรูตัวนี้นะครับตัวต่อตัวต่อนี้เราก็มาสวมนี่นะครับ สวมเข้าไปในนี้ สวมนี่เข้าไปแล้วก็ตัวนี้ ก็อัด ใส่เข้าไปเฉยๆอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสปายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับมันก็จะหลวมวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกมันก็ไม่ได้แล้วท่านจะไปใส่ไอ้ตัว อะไรอะปอกยันด้านในก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีเราเลยต้องใช้สปายตัวนี้ ฟันเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปล็อกชนด้านในตัวนี้ก็ชนครับแบบนี้นะครับ หรือท่านจะไปตัดสเตอร์ตัดสเตอร์แล้วก็เอาใส่เข้าไปก็ได้นะครับสวมสเตอร์เข้าไปก่อนแล้วตัวนี้ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนั้น แต่ตรงนี้เราอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้นะครับนี่นะครับแล้วก็ขันให้ตึงพอขันให้ตึงเสร็จก็ร้อยปิ้นตัวนี้นะครับปิ้นล็อก ร้อยปิ้นล็อกซะ ขันให้ตึงให้มันมาตรงปิ้นล็อกแล้วก็ล็อก ตรงนี้นะครับก็จะใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานจริง นี่นะครับปกติตัวนี้จะต่อออกไปเป็น เป็นยอยนะครับเป็นยอยตัวนี้นะครับ เป็นยอยกากบาทแต่เนื่องจากลูกค้าไม่ใช้ยอยจะเอาตัวนี้ไปหมุนใบมีดตัดหญ้านะครับ ก็ให้ทำได้แต่น้ำมันเกียร์ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เบอร์แปดสิบเก้าสิบไปเลยนะครับ ปกติมอเตอร์ไซค์จะเข้าด้านนี้นะครับ แต่ลูกค้าไม่เอามอเตอร์ไซค์เข้าด้านนี้สิ เขาจะเอา เอาเครื่องยนต์ใส่ ดึงด้านนู้นนะครับ เอาเครื่องยนต์ใส่ดึง เอาเครื่องยนต์ใส่ดึงทีนี้เครื่องยนต์ใส่ดึงเนี่ยด้านเนี้ย ก็ต้องใช้มู่เล่อีกนะครับ ต้องใช้มู่เล่ดึง เดี๋ยวเราดูให้ครบสูตรเลยนะครับ มู่เล่ดึงก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับใช้มู่เล่สวมมู่เล่สปายอีกตัวหนึ่งนะครับสวมเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปในนี้ นะครับตรงนี้ก็ต้องทำตัวรับตุ๊กตารับไอ เรียกว่า รับลูกปืนรับการดึงนะครับเพราะว่าตัวเพลาเนี่ยเขาไม่ได้ไอ้เพลาตัวเนี้ยข้างในอ่ะเขาไม่ได้ทนการดึงนะครับเขาเสียบไว้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้สายพานดึงดึงตรงนี้ เดี๋ยวเราลองใส่พาน สายพานเบอร์ใหญ่ นะครับเราใส่พานมา สายพาน ใหญ่นะครับมาดึงดึงตัวนี้นะครับ เอาสายพานดึงหมุน สมมติหมุนนี่นะครับเครื่องยนต์ฉุดไปด้านนู้นหมุนด้านนี้นะครับหมุน ตัวนี้หมุนถอยหลังอยู่ นะครับตัวนี้หมุนกลับกันเราผลักเดินหน้านะครับแบบนี้ เดินหน้า ตัวนี้จะเป็นห้าต่อสี่นะครับตัวนี้หมุนห้ารอบตัวนี้หมุนสี่รอบตัวนี้ห้ารอบตัวนี้ห้ารอบนะครับห้าห้ากลับทางนะครับอันนี้ห้าเดินหน้านี้ห้าถอยหลัง นะครับตัวนี้ไม่ไม่มีเกียร์นะครับตัวนี้จะหมุนตลอดนะครับ แต่ตัวนี้มีเกียร์ว่างนะครับ ตกลงมา เป็นเกียร์ว่างนะครับนี่นะครับ เป็นเกียร์ว่าง แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเกียร์ว่าง เกียร์ว่างเราเอามาทำให้ดูนะครับ สมมุติเหตุการณ์ให้ท่านได้เอาไปใช้งานนะครับตรงนี้ตัวนี้ก็ใช้สายพานดึงหมุนไปนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ตบเกียร์เดินหน้านะครับตัวนี้ก็หมุนนะครับหมุนเดินหน้า ตัวนี้หมุนเดินหน้าตัวนี้ห้ารอบตัวนี้สี่รอบนะครับ ปลดเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างอันนู้นจะไปใส่ปั๊มน้ำไปสูบน้ำหรือไปพ่นยาก็ได้นะครับ ควรจะเป็นสายพานเพราะว่าเฟืองมันเล็กนะครับถ้าเป็นสายพานนี่จะถอยหลังนะครับถ้าเป็นสายพานเวลาถ้ามันลื่นหรือกระตุกหรือกระชากหรือกระแทกหรือว่าไปมีการกระทบกระเทือนต่อเฟืองนะครับสายพานมันก็จะลื่นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเราก็เอามาให้ดูนะครับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็ สามารถนำไปใช้ได้เลย นะครับหรือท่านมีเกียร์อยู่แล้วนะครับสั่งเกียร์ไปอยู่แล้วนะครับท่านต้องการมู่เล่ก็สั่งเข้ามาได้นะครับเข้าไปใน LINE my shop หรือ at เอ็น พี ที Shop นะครับ มีอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ สามารถที่จะ สั่งเข้าไปได้นะครับเรามีเป็นตัวชิ้นแยกนะครับแล้วก็มีเป็น ตัวรวมก็มีนะครับ นี่นะครับแบบนี้ ตัวรวมตัวนี้เราไม่มีนะครับด้านนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ด้านนี้ไม่มี ด้านนี้เราต้องไปหาเฟืองจำปาใส่เอาแล้วก็มู่เล่ก็ใส่เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับนี่นะครับ วันนี้เรามาให้ดูถึงมู่เล่นะครับ แต่ว่าเราถ่ายทำทีเดียวสองอย่างเลยนะครับ all in one ท่านก็สามารถที่จะไปใช้แบบนี้ได้นะครับ เราถ้าเราไม่ใช้ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เราจะหมุนเครื่องยนต์ดึงตรงนี้ก็ได้แล้วตัวนี้ก็เป็นเพลา ไปฝากอะไรก็ได้นะครับ ตัวบนนี้เราก็เอาไปใช้งานอีกด้านหนึ่งกลับกับเก้าสิบองศาไอตัวกลับเก้าสิบองศาเนี่ยเขาจะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้ ถ้าเราขันตึงแล้วเนี่ยมันจะแน่นนะครับตรงนี้ เดินหน้าถอยหลังว่างถอยหลัง นะครับแบบนี้นะครับ ก็เอามาฝากไว้สำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับตัวเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวก็มีนะครับเป็นชุดแบบนี้ก็มีนะครับชุดชุดที่ใส่สเตอร์ใส่เฟืองท้ายใส่เป็นสเตอร์ใส่เป็นยอย ท่านก็สามารถที่จะไปซื้ออุปกรณ์เสริมใส่ได้นะครับท่านเลือกได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นชุดแบบนี้เราก็จะมีแบบนี้นะครับ ให้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ เวลาเรา test หลายๆอย่างแล้วมันชักจะมั่วนะครับตรงนี้ท่านก็ดูเอาเลือกเอานะครับตัวนี้ ย้ำว่าตัวนี้คือเกียร์ฝากมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเราเอามาแปลงเป็นอย่างอื่นจะเรียกว่าอเนกประสงค์มันไม่ใช่มันเป็นจิปาถะ เละเทะ นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ เอาเพลามอไซค์ใส่เอาเครื่องยนต์ใส่ นะครับ ให้เห็น ชัดๆอย่างนี้นะครับ เพลามอไซค์ใส่เครื่องยนต์ฉุดสายพานใส่ฉุดด้านนี้ก็ได้ฉุดด้านนี้ก็ได้นะครับฉุดด้านนี้ฉุดด้านนี้ก็ได้ฉุดด้านนี้ก็ได้ หรือจะ ใช้มันทั้งสองด้านเลยก็ได้ด้านหนึ่งฉุดอีกด้านหนึ่งเอาไปใช้อีกด้านหนึ่งฉุดอีกด้านเอาไปใช้ จะต่อเป็นจำปาออกไปเอ กากบาทออกไปแบบนี้ก็ได้นะครับ เจาะกากบาทมาต่อด้านนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นทางออกนะครับตัวนี้ทางออกตัวนี้ทางทางเข้าเอายอยมาหมุนก็ได้ตัวนี้เอา ยอยมาหมุนก็ได้นะครับสับไปสับมาก็ได้หรือจะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับหรือจะใช้สายพานก็ได้ นะครับสายพานร่อง บี ที่เรามีตัวนี้ให้นะครับ สายพานร่อง บี ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้จะไปใส่ยอยก็ได้ใส่สายพานก็ได้ใส่สเตอร์ แดดสเตอร์ รูยี่สิบมิลก็ได้นะครับใส่รูยี่สิบมิลได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถเอาไปแตก แขนง สาขาวิชาของท่านเองได้เลยได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้มีเกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่าง โอเคนะครับ ท่านจะใช้ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างหมุนแล้วก็สับเพื่อมันทำงานก็ได้นะครับหรือตัวนี้หมุนตัวนี้ออกแรงหมุนเอาจำปา ขึ้นมาหมุนนะครับตัวนี้กันน้ำดีๆนะครับสองข้างเอาไปหมุนตีน้ำก็ได้นะครับแต่มันจะตีไปคนละด้านนะครับ อย่างนี้นะครับหมุนคนละด้านมันไม่ได้ตีไปพร้อมๆกันตีน้ำกลางบ่อก็หมุนวนอยู่กลางบ่ออย่างนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็สามารถสั่งเข้าได้นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับใน ราคาเต็มจะมีส่วนลดนะครับสำหรับให้เราคลิกใส่ตะกร้าสั่งให้ ลงประวัติให้แต่ถ้านั่นมาท่านมาลงลงประวัติสั่งเองนะครับท่านก็ได้ส่วนลดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการ จะเอาไปให้เพื่อนๆดูนะครับก็แชร์ไปนะครับ กดไลค์ถูกใจถ้าไม่ถูกใจก็อย่ากดไลค์นะครับให้คอมเมนต์เข้ามาใน ไลน์นะครับแล้วเราจะได้แก้ไขให้ท่านได้ทันการนะครับ เพราะว่า ถ้ากด unlike เราจะไม่รู้เลยว่าท่านหมายถึงอะไรแต่ถ้ากดไลค์ก็คือถูกใจเราก็คงไม่ต้องรู้ว่าถูกใจเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่า ถ้ากดไม่ถูกใจนี่เราอยากจะรู้ว่าไม่ถูกใจเพราะเราทำคลิปไม่ดีพูดเร็วเกินไปวกไปวนมาหรือว่า จะเป็นการ ให้ข้อมูลไม่ไม่ครบหรืออย่างไรก็ให้ส่งคำถามไปที่ ไลน์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ รับชม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ